เขา
ยางเขาเลยซอย
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลยเคิงเนาะ เลยเคิงอยู่หน่อยนี่ตึ้งตึ้งตึ้งคราวเดียว
ตอนนี้เรากำลังเผาถ่านนะคะ อบถ่านรุ่น เอส เอส ศูนย์ หก เอ นะคะ
นั้นก็ไป
มาส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก
ไฟฟ้า
ปีที่แล้วที่เราเคยส่งสองลูกนะคะ
คันเก่า
มาวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาส่งอีกลูกหนึ่งเป็น เอส เอส ศูนย์ ศูนย์ หก เอ นะคะ
แม่เห็นเขารีวิว
ตอนนี้กำลังทำงานนะคะ จุดไปประมาณ
อันนี้อันนี้เนี่ยเอา
ยี่สิบนาทีนะคะควันก็มีประมาณนี้นะคะ
เป็นแท่นก็ได้ เป็นแท่น
ได้เสร็จได้เต็ม เลยใช้แบตเตอรี่ไม่ได้เสียไฟ
เตาของเรานะคะ เตา
บ่ค่อยหมดเลย
วัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะคะ จะเป็นระบบแฝดทั้งหมดนะคะ
มันสะดวกอยู่ มันสะดวกอยู่แต่ว่ากำลังกำลังมันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด
จะใช้งานง่ายมาก แล้วก็จะมีหน้าเตาหลังเตานะคะ
ใช้โดนๆไปมันก็
เป็นเตาสองหน้านะคะ
บ่อันนี้ปานใด ใช้หนักๆพวกกันงานหนักๆมันบ่ค่อย
เนี่ยค่ะเตาสองหน้า ตัวนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ
เอาคือเอา
ยกสูงขึ้นเพื่อที่จะ
ใช้เป็นเครื่องยนต์ไปเลยนะ
ใส่ขยะนะคะเติมขยะได้ตลอดเวลานะคะ
เครื่องยนต์หรือว่าไอ้เป็นไฟฟ้าไปเลย
ในในในระหว่างที่เราเผาถ่านนะคะ แล้วก็จะมี ดินนะคะ ปิดฝาด้วยนะคะ เหมือนเป็นฉนวนกันความร้อนอีกทีนึง แล้วก็ข้อดีของเตาตัวนี้นะคะ เราจะได้น้ำส้มควันไม้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ จาก สามสี่ ลิตรมาเป็น สิบถึงสิบห้า ลิตรนะคะ ด้วยระบบน้ำเย็นเป็นเจ้าแรก ของเมืองไทยนะคะ ที่เราคิดค้นขึ้นมาจากวัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะคะ สามารถเดนน้ำออกนะคะ เมื่อน้ำร้อนแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำเป็นระบบน้ำเย็นนะคะ จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ถ่านที่ได้ก็จะเป็นถ่านที่ปลอดสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ ไม่เปลืองด้วยนะคะ ใช้เวลา ประมาณสองชั่วโมงนะคะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าไม้แห้งนะคะ ไม้ประมาณนี้นะคะ ไม้ประมาณนี้ก็ หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ไม้ก็จะคายแก๊ส เตารุ่นนี้ข้อดีคือเมื่อเมื่อไม้คายแก๊สเราก็ไม่ต้องเติมฟืนอีกเลยนะคะ ปล่อยให้เขาทำงานเอง ไฟจะดับลงนะคะ ดับลงเองทั้งปล่องบนและก็ด้านล่างนะคะ จะดับลงเอง เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยไปทำงานอย่างอื่นนะคะ แล้วก็รอเก็บถ่านเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ แต่วันหนึ่งเราก็สามารถเผาถ่านได้สองรอบนะคะ รอบเช้ารอบบ่ายนะคะ รอบเช้าก็ เริ่มเผาตอนหกโมงเช้า แล้วก็เก็บถ่านประมาณบ่ายสามโมงนะคะ แล้วเราก็มาเผาต่อ บ่ายสามโมงก็เก็บรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นเลยนะคะ ไฟติดเร็วมากนะคะ ติดดีนะคะ เพราะว่าเป็นเตาสองหน้า ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิของไฟได้ดีนะคะ ระบายอากาศได้ดี
หยดดิ
น้ำส้มก็เริ่มทำงานนะคะ
อืมเป็นควันแล้วเริ่ม
เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นที่เคยขายดีนะคะ รุ่น เอส เอส ศูนย์ ห้า นะคะ เป็นระบบแฝดหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็จุดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะบรรจุไม้เต็มถังเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาหน่อย ควันก็จะมีประปรายแค่นี้นะคะ
อ่อนฮอต
อันนี้ด้านหน้าเตา มาดูด้านหลังเตานะคะ ด้านหลังเตา เตาตัวนี้นะคะ เตาคู่นี้ใช้งานมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ่านไม่พอขายนะคะ ก็เพิ่มกำลังผลิตนะคะ เนี่ยค่ะถ่าน ถ่านสวยมากนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเป็นโรงเรือนมืด กำลังบรรจุถ่านอยู่นะคะ เพิ่มกำลังการผลิตนะคะ ตลาดต้องการเยอะนะคะ ถ่านจากเตาอบนะคะ เพราะว่าไม่มีเขม่านะคะ ขี้เถ้าไม่มีเลย เขม่าน้อยมากสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่หน้าโรงแป้งบ้านคำบงนะคะ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นายช่างนะคะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งของเบอร์เพจเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะคะ ศูนย์ หก สาม ขออภัยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า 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 เก้า ห้า นะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ สั่งจองล่วงหน้านะคะ เก็บเงินปลายทางรุ่น เอส เอส ศูนย์ หก เอ นะคะ ราคา
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
เจ็ดพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะคะ เอส เอส
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รวมส่งนะคะ ทั่วประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาให้ข้อมูลนะคะ การจุดไฟนะคะ ต้องเลี้ยงไฟให้ต่อเนื่องนะคะ อย่าให้ไฟขาด อย่าให้ไฟ drop นะคะ ให้ความร้อน ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย องศานะคะ ไม้ถึงจะคายแก๊ส แล้วเราก็ไม่ต้องเติมฟืนอีกเลย ปล่อยให้เย็น ก็รอเก็บถ่านเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามเพจของเรานะคะ เพจเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ